จากที่ผอ.เก่านะครับ ได้เกษียณไปแล้ว ก็จะมีผอ.ใหม่เข้ามา นั่นก็คือผอ.ณัฐวุฒิ
ผอ.เลยนะครับ ผมก็จะเข้ามาตั้งใจทำให้มาตรฐานเหมือนเดิม แล้วก็พัฒนาให้มันดีมากขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะใช้เจตนารมณ์จากอาจารย์คนเดิม เอามาทำให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแลคนไข้ที่เขาไว้วางใจเรา ให้อาการ เอ้ย ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆคนเลยครับ โอเค ขอบคุณพี่ต้อมมากครับที่เป็นหมอที่ดีที่ดูแลคนไข้ที่อำเภอบ้านบึงมาตลอดกี่ปีนะ 11 ปี
ปีกว่า
ถือว่าเวลาผ่านไปไวมาก หลังจากนี้ผมก็จะพัฒนาต่อไป แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
แล้วก็อยู่อีก 11 ปี
ตอนหลังนี่ฝากตัดออกได้ โอเค ทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นแหละครับผม
ต้องเป็นตามนั้น โอเค
เปิดงาน
มันมีแบบครับ
เนาะ มีช้อน
ร้องเพลงดีกว่า
อ๋อ อยู่นี่เนาะ
ร้องเพลงอะไรครับ นี่เลย เปิดไว้
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เสียงอะไร
อ่านที่
ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน เพราะได้พบเธอเท่านั้น มันถึงเวลาเป็นล้าน ไม่มาพูดเหรอ ไม่มาพูดเหรอ
นี่ไงพูดอยู่นี่ วันนั้นถ่ายทำในโรงพยาบาล
ฮัลโหล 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 เสียงมันแตก
ฮัลโหล
เราไม่เป็น
ถ่ายรูปจริง